พิธีกรรมของพวกเราอย่าเบื่อหน่าย ค่อย ทำไปหัดไปสายอ้อมสายตรงบ้าง สายตรงก็ยกมือสร้างจังหวะ เห็นความรู้เห็นความหลงเข้าไป เห็นกายเข้าไปเห็นเวทนาเข้าไปเห็นจิตเข้าไปเห็นธรรมเข้าไป เห็นแล้วขี้หน้ามัน กายสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวทนาสักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตก็สักว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ธรรมก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สายตรง บุกเข้าไปเปิดเข้าไปเผยเข้าไป หงายของที่คว่ำออกไปเปิดของที่ปิดออกไป ส่องแสงสว่างในที่มืด ให้เกิดความแจ้งเข้าไป เห็นกายเห็นเวทนาตามความเป็นจริงเข้าไป เห็น โตเห็นตนที่มันไปยึดอะไรเข้าไปอุปทาน ขันธ์ทั้งห้า เห็นรูปก็ดีเป็นเวทนาก็ดีเป็นสัญญาก็ดีเป็นสังขารก็ดีเป็นวิญญาณก็ดี พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสาวกทั้งหลายเช่นนี้สาวกทั้งหลายก็รู้เรื่องนี้ คือเรื่องของกายของใจเข้าไป จนบุกเข้าไปเปิดเข้าไปพังทลายเข้าไปเรียกว่าสายตรงตรง เมื่อสายตรงเข้าไปแล้วไป ทำลาย ความโลภความโกรธความหลง ทำลายภพชาติอุปทานขันธ์ทั้งห้า ทำลายสังโยชน์ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีพัตตปรมาสกามราคะปฏิฆะมานะทิฏฐิเข้าไป ที่เป็นภพเป็นชาติ พอกพูนอยู่ใน ความเห็นของเราที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เกิดสัมมาทิฏฐิเข้าไป บุกเข้าไป เกิดการกระทำที่ชอบเกิดการคิดชอบบรรลุชอบตั้งสติชอบเข้าไป มั่นคงเข้าไปยึดเข้าไป อธรรมก็พ่ายแพ้ออกไป ธรรมก็เกิดขึ้นเรื่อยไป ในกายในใจเป็นธรรม ได้ความเป็นธรรมเกิดขึ้นความหลงไม่เป็นธรรม ความรู้สึกตัวเป็นธรรมความทุกข์ไม่เป็นธรรมความไม่ทุกข์เป็นธรรมความโกรธไม่เป็นธรรมความไม่โกรธเป็นธรรม ยึดเข้าไป กายใจเป็นธรรมต่อกันอะไรที่ไม่เป็นธรรมมันโชว์ให้เห็นสู้เข้าไป ปัดกวาดเข้าไปออกไป เหมือนเรากวาดบ้าน อะไรมีฝุ่นตรงไหนกวาดออกไป มันก็ได้ความสะอาด สะอาดกายสะอาดใจ เรียกว่าสายตรงๆเข้าไปอย่างนี้ เท่านี้สมัย เจ้าพ่อชายสิทธัตถะแสวงหาโมกขธรรม ไม่มีพิธีรีตองอะไร เมื่อเข้าถึงสภาวธรรมสายตรงเข้าไปแล้ว แต่ว่าศาสนธรรมเกิดขึ้น เมื่อมีศาสนธรรมเกิดขึ้นจึงค่อยมีศาสนพิธีศาสนบุคคลศาสนวัตถุ เกิดขึ้นมา ตามหลังเพื่อเกี่ยวข้องกันและกัน เป็นหมู่เป็นบุคคลเป็นหมู่เป็นสงฆ์เป็นคณะ เป็นศาสนบุคคลเกิดขึ้นเพียงคนเดียว คือพระพุทธเจ้า ต่อมาจึงมีศาสนวัตถุเกิดขึ้น มีวัดวาอาราม เกิดขึ้นต่อมาจึงมีศาสนพิธี เกิดขึ้นทีหลัง เดี๋ยวนี้เราเข้าถึงแต่ศาสนพิธี ศาสนวัตถุศาสนบุคคล ไม่เข้าถึงศาสนธรรม พุทธังสังฆฉามิว่าแต่ปาก ธัมมังสรณังคัจฉามิว่าแต่ปากสังฆังสรณังคัจฉามิว่าแต่ปากมือถือสากปากถือศีล ยังโกรธยังหลงยังทุกข์อยู่ เป็นการ ปิดบังอำพรางตัวเองเมื่อเข้ามาถึงศาสนธรรมแล้ว แม้แต่พิธีสวดมนต์ไหว้พระเป็นนาคเบื่อนาเกลียด คนส่วนมากก็ โคตรกันทวัดสวดมนต์เนี่ยไม่อยากจะสู้ หลบหลีกเพราะมาน่าเกลียดบางทีทะเลาะกันเวลาสวดมนต์ บางทีเบื่อหน่ายอย่างเจ้าวาดวัดหนึ่งอยู่ตำบลบ้านเก่าย่าดีสวดมนต์เป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมง วันพระวันศีล ญาติโยมสวด ญาติโยมก็สวด นี่กันน้อยพากันลุกหนี ปล่อยให้หลวงตาสวดอยู่คนเดียว ถึงเวลาสวดมนต์คนก็เบื่อที่สุดสวดนานเกินไป ไม่รู้เอาสวดอะไรมาไม่ใช่สวดพระพุทธเจ้าสอน เอามาจากพิธีรีตองอะไรต่างๆเยอะแยะจำมา เอามาสวดกัน หลวงตาก็เคยไปสวดด้วยเช่นหนึ่งเขามนไปเทศ ไปสวดด้วยไม่มีเวลาเทศเลยสวดมนต์จบสองชั่วโมง <laughs> กลับวัดทันที <laughs> อีกวันหนึ่งตำบลหนองขามที่หลวงตาเป็นผู้ปกครองอยู่ ทะเลาะกันกลางพ้องเลย สวดไม่รู้บทใด เจ้าวาดเป็นผู้นำนำไปนำไปก็ ญาติโยมเขาก็อาจจะรู้ก่อนอาจจะรู้กว่าพระ มันเที่บทนี้บ้างบทนี้บ้างพอเจ้าวาดขึ้นบทหนึ่งโยมขึ้นอีกบทหนึ่ง ก็เถียงกันกลางป้องกันเลยด่ากันทะเลาะกัน ผลที่สุดไล่กันหนีจากวัดเลย หลวงพ่อต้องไปรับอธิกรณ์ <laughs> เพราะสวดมนต์ทำวัดนะ นะ บางคนก็จะเอาบทนั่นบทนี้ สมควรที่หยุดก็มาหยุด ไปกันเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายจบลงแล้ว ขอ กุศล จงบังเกิดนั่นบังเกิดนี่ไป ยาวยืดไป โวยวายขึ้นมา ผิดกันถูกกันได้เอาอ้างกันแล้ววัน อ้างกันแล้ว พวกเราก็อยากให้ มันน่าเบื่อให้พอดีพอดี ตั้งนาฬิกาไปเลยอย่าให้เกินสามสิบนาทีอย่างช้าที่สุด การเทศก็อย่าให้เกินสามสิบนาที สุกโตเนี่ยเขาบัญญัติให้เราเลย ข้างหน้านั่งสามวัดก็มีนาฬิกา ข้างหน้านั่งเทศก็มีนาฬิกามองนาฬิกา ก็เขาให้เทศสามสิบนาที ทำวัดสามสิบนาที <laughs> ก็พอดีพอดีกัน อันนี้ศาสนพิธี พอเข้าถึงศาสนพิธีเราคนก็เบื่อกันเป็นแถวเลย ไม่เข้าถึงศาสนธรรมเลย ศาสนวัตถุเออมีอะไรต่างๆก็มีวัดวาอาราม พระพุทธรูปสถูปเจดีย์ต่างๆพระห้อยพระเครื่องเครื่องรางของขลังศาสนวัตถุ ตอนนี้ ก็มีก็ อาจจะจริงกว่าศาสนพิธีด้วย เขาได้ พระเครื่องแขนคอห้อยคอ อะไรต่างๆเขาตั้งวัดสร้างวาเป็นที่สักการะบูชาก็มีคนมาใช้มาสอย ศาสนพิธีเนี่ยก็ส่วนมากจะมีแต่พระสงฆ์ที่ทำกัน ญาติโยมมีน้อย ไม่ใช่สากลศาสนธรรมในสากล นอกนั้นก็ มีอะไรเกิดขึ้นมาทีหลัง มีพระสงฆ์เกิดขึ้นมาทีหลัง มีรูปแบบเกิดขึ้นมาทีหลัง ระเบียบปกครองกันขึ้นมาทีหลัง ให้แต่ผ้าจีวรนี่สมัยก่อนก็ไม่เป็นอย่างนี้ ไปหาเก็บมามัดปฏิปต่อกัน ต่างคนต่างเย็บไป ผืนเล็กผืนใหญ่บางคนก็ได้ผืนใหญ่มา วัวได้ผืนใหญ่มามาย้อม พอย้อมไปตากก็มีขโมยมาลักไปเขาไปแปลสภาพเป็น เสื้อเป็นผ้าได้ คนเป็นจน จันทานสูตร เห็นผ้าของพระตากอยู่ผืนใหญ่ เอาไปห่มด้วยย้อมสีใหม่ ตัดเป็นเสื้อเป็นกางเกงได้ ก็มาประชุมกันเอาอย่างไงดี ก็เลยเอาแบบ ทุ่งนาของเมือง นาลันทาทุ่งนาของพระสารีบุตร นั่งอยู่บนยอดเขาคิจกูฏมองไปทางทิศตะวันออก เห็นคันนาของ นาลันทา เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์บ้านสารีบุตรโมคคัลลานะ ก็เลยมองออกไปเห็นกระดูกกันเนี่ย กระดูกนี่เป็นคันนาเขานะอัตถกุสี อ้าวอนุวาตมันเป็นร่องนาเขาน้ำมันไหล น้ำของเขาไหลอยู่บนคันนานะ ก็เลยออกแบบตัดจีวรแบบคันนาของนาลันทา แต่ก่อนก็ไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> แม่นบอกผม ก็เอาแบบ เอามาก็มา มีพระมีเงินมามากขึ้นพระพุทธเจ้าก็บวชให้ภิกขุ ให้ภิกขุบวชให้ ก็ไม่ยากสมัยก่อน ท่านจะเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมแล้วอย่างไรเราตัดไว้ดีแล้ว ท่านจงไปผู้พุทธธรรมให้เป็นที่สิ้นทุกข์เถิดถ้าใครยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ อย่างคนทยาเนี่ยเป็นพระอรหันต์ก่อน จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมให้เราตัดได้แล้วจงเป็นผู้พฤติธรรมนั่นเถิด หมายถึงว่า ไม่มีที่ทุกข์กัญญาโกณฑัญญะหมดทุกข์แล้ว จงพฤติพรหมจรรย์นั่นเถิด ว่าเท่านี้ก็ห่มจีวร เป็นพระได้ ต่อมาก็ มีมากขึ้น บวชเอหิภิกขุนี่ประมาณ ไม่มากประมาณพันกว่าลูกเอหิภิกขุสัมปทานบวชกับพระเจ้าพระองค์เดียว เมื่อมีลูกศิษย์ มากขึ้นอยู่คนละทิศละทาง ก็จะมาบวชกับพระเจ้า มันก็ไกลก็เลยบัญญัติขึ้นว่าให้บวชได้ ให้ โกณยาพราหมณ์อโกณยาเป็นพระอาวุโส ไปบวชได้ไปอยู่ที่ใดก็บวชได้อนุญาตให้บวชได้ บวชอ่ะเข้าถึงพระรัตนตรัย ต่อมาอีกก็ไม่ได้อีกเอาบวชยติตุกรรมวาจา มีสงฆ์ เอาสี่ห้ารูปขึ้นไป ที่สองที่หนึ่งอ่า ที่ครั้งที่หนึ่งก็ละเอหิภิกขุครั้งที่สองตีชลคมวธรรมทาครั้งที่สองยติจตุกรรม จนมาถึงทุกวันนี้ บวชต่อมาก็มาแปลอีกแปลอีกเป็นนิกายอีกไป แตกแยกกันไปเป็นมหายานเป็นเถรวาทไป ต่อมาก็มาเป็นธรรมยุทธมหานิกายมาทีหลังสมัยรัชกาลที่สี่ ต่อมาก็จะเป็นนิกายอะไรไปอีกโพธิลักษณ์เกิดขึ้นอ้าวเป็นนิกายไปอีกแล้ว โอ้วุ่นวายไปเลยไอ้ศาสนพิธีศาสนบุคคล มันก็แตกต่างกันไป ศาสนบุคคลแตกต่างกันมหายานก็นุ่งห่ม เสื้อแขนยาวๆของเกงขายาวสวมรองเท้า ของวัดก็ยืนสวมรองเท้าไม่มีถอดรองเท้าเลย สวมรองเท้าไปไหนสวมรองเท้าทำวัดสวมรองเท้าโอ้ทำวัดก็สวมรองเท้ายืนสวด <laughs> หลวงพ่อก็ไปยืนสวดครับมหายานก็เป็นคนละแบบกันไป การจับต้องกับผู้หญิงก็ได้สบาย นั่งกินข้าวด้วยกันโต๊ะกลม ด้วยกัน อ่าเรียกกันมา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 นั่งกินข้าว บางทีพระก็กินข้าว หมดแล้วไม่อิ่มลุกขึ้นไปตักอาหารที่ โรงอาหารเอามากิน อ่ามาตักให้โยมด้วยก็มีพระ ตักให้โยม ตักมาแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งเอามากินกันเอามือสอดไปติดหน้าติดตากันก็ไม่เป็นไร เราก็แม่ชีเม็กซินี่ก็ตักให้เราเอ้าเรานั่งนี่เบียดเข้ามาตักฮะอ๋อ มหายานก็เป็นอย่างนี้แต่เขาเฉยๆไม่มีความหมายอะไร เพราะนั้นนี่ก็ ศาสนบุคคลก็แตกต่างกันไป ศาสนาวัตถุศาสนาพิธีแตกต่างกันไป ส่วนศาสนธรรมนี้อันเดียว แต่คนให้เข้าถึงศาสนธรรมนี้ก่อนจึงจะทำศาสนพิธีศาสนวัตถุศาสน บุคคลถูกต้อง ถ้าศาสนธรรมไม่มีในหัวใจแล้ว เปื้อนเปื้อนไปหมดเลยอะไรก็ตามหลงไปแต่พื้นแต่ผือไป เราจึงมาเข้าถึงศาสนธรรมมีสติเข้ามาทันที มันหลงเห็นความหลงมันทุกข์เป็นความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันเนิ่นช้าทุกวันเนี่ยเสียเวลากับเรื่องศาสนพิธีศาสนวัตถุ บางคนเราเราไปใช้ศาสนพิธี เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่ ก็ เสียเวลาตรงนั้นมากทีเดียว เพราะนั้นศาสนธรรมเนี่ยทำไงแล้วพวกเราจะเข้าถึงได้ ก็ต้องมีสถานที่แบบนี้ เป็นเวทีของเราใครมาก็มาสอนกันอย่างนี้ มาเดินจงกรมมานั่งยกมือสร้างจังหวะ ให้เขาสายตรงๆแบบนี้ มาสายตรงแบบนี้เพราะไม่มีสถานที่แบบนี้มันไม่ตรงเลย อย่างเราไปสถานที่อื่นวัดอื่นเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เลย มืด ปิดทุกวิธีการ อย่างไปวัดบางที่ ญาติโยมเข้าวัดน่ะตั้งตู้บริจาคสี่สิบห้าสิบตู้ก็มี ตู้บริจาคมีทั่วไปเขียนไว้เลย ค่านั่นค่านี่ค่านั่นค่านี่ไปรวมก็เวียนไป สร้างบริจาคบูชาดอกไม้ธูปเทียนเอามา คนนั่งขายดอกไม้ ก็มาเอาตู้บริจาคไป ไปกราบพระพุทธรูปปางนั่นปางนี่ยกมือไหว้ปางนั่นปางนี่ไป แป๊บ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 เขาก็ชวนไปไหว้ พระประธานพระวัตถุต่างๆไม่เยอะแยะต้องไปกราบ กว่าจะกราบหมดทุกโลกเป็นเวลาชั่วโมง สมาธิก็ไม่ กระเป๋าตึงๆไปกว่าจะ บริจาคทุกตู้โอ้ต้องหมดแล้ว เพราะนั้นนี่ศาสนพิธีเนี่ย ห่วงกันอย่างมากเลย คนเข้ามาถึง ทำบุญเยอะๆก็ยังโกรธยังทุกข์ยังหลงทะเลาะว่ากัน เป็นบ้านเมืองเราตัวไหนฆ่าลูก ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าภรรยาสามี ทั้งทั้งที่มีศาสนาพุทธังสรณังคัจฉามิว่าได้ทุกคน มีแต่ปากภาษานกแก้วนกขุนทองเพราะเข้าไม่ถึงศาสนธรรม จะทำไงพวกเราจะเพื่อให้เข้าสายตรงๆอย่างนี้ อย่าให้เสียเวลากับศาสนพิธีศาสนวัตถุศาสนบุคคลเกินไปถือเจ้าคนพระครูเกินไป ใครบอกเรื่องความโกรธความโลภความหลงความทุกข์อุปทานขันธ์อย่างไรให้ฉลาดตรงนี้ ก็แย่งหูฟังบ้าง สมัยนี้เอาแต่ไหว้พ่อบอกให้ประพฤติธรรมเรากำหูไม่ค่อยทำกัน เราจะ จะต้องบุกเบิกให้มาก ช่วยกันทั้งพระสงฆ์ทั้งอุบาสกอุบาสิกา พูดกัน ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เดี๋ยวนี้มันไม่มาก มีนิดหน่อยไม่เพียงพอขาดแคลน ขาดแคลนศาสนธรรม แม้แต่เขา เทศออก สถานีวิทยุการสอนแต่ละสำนักแต่ละวัดเนี่ย จนมี การควบคุมพระนักเทศ จะให้สอนอย่างไงมีระเบียบของมหาเถรสมาคม บางคนเทศเพื่อเกิดผลประโยชน์เลี่ยลอยบอกบุญบอกกุศลโทษกฐินผ้าป่า บางคนเทศเพื่อก่อร่างสร้างวัตถุ ปลุกเสกที่โน่นที่นี้ ขึ้นหนังสือพิมพ์ ขึ้นสไลด์ตามถนนหนทาง เครื่องปลุกเสก แล้วแต่จะคิดกันในช่วงบางช่วง จตุคามรามเทพ นานจนเป็นปีสองปีเดี๋ยวนี้ก็งดลงบ้าง ผมก็หลงไปพูดอะไรมากก็หลงไปทางนั้น ข่าวอะไรมีก็หลงไปข่าวน้ำท่วมกรุงเทพก็หลงไปคนก็มีสมอง ไปย่อมเบาน้ำท่วม เอาเศรษฐกิจสหรัฐล่มคนก็มีทุกข์ อะไรก็เป็นไปตามโลกไปเลย เดี๋ยวนี้ก็ เกิดโจรผู้ร้ายมากขึ้นลักกระทั่งรถแมคโคร จ้างรถเคนเก้าพันบาทไปขนลักรถแมคโครเอาไปขายคันละ สองสามแสนบาท ลักแมคโครแล้วทุกวัน เมื่อวานคน เพื่อนเพื่อนนั้นใน ภูนั้น ไปเยี่ยมบ้านไปดูบ้านที่พัทยาเขาขโมยหมด รั้วบ้านที่เป็น เหล็กดัดตัวหน้าต่างดัด เครื่องสูบน้ำ เครื่องแอร์สามสี่ตัว พัดลมมันปลดหมดเลยเพดานที่มีโลปิเนียมทำยิบซ้ำเป็นเพดานเลื่อหมดเลย ต้องประกาศขายบ้าน มันลักขโมยว่าอะไรเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ หลวงตาก็เลยเห็นว่ารถเราจอดอยู่เดียวๆตรงนั้น มานอนอยู่กับรถได้สองสามคืนแล้วสงสารรถก็อาจจะเขาขโมยหรือเปล่า ช่วยบอกท่านธนากรเอาไปจอดได้นั่นก็ดีนะใกล้ๆนะ ความจะลักเดี๋ยวนี้แถวนี้กับบ้านนี้ก็ประกาศว่ามีมีขโมยแล้ว มันมีอะไรมันเดือดร้อนกันเราจึงต้องระมัดระวังอย่าประมาท มาตรการใช้ชีวิตใช้ทรัพย์สินเงินทองอย่าสุรุ่ยสุร่าย เศรษฐกิจมันล่มสลาย เพียงแต่ยินข่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐล่มพวกเราก็เดือดร้อน เอาที่สินค้าบางอย่างก็กักตุนกัน ถ้าทำไมอะไรที่เราทำได้ อะไรที่เราทำได้แทบจะไม่มี เราเพิ่งว่าอาศัยภายนอกเกินไป อ่ามันก็จำเป็น แต่เรื่องของจิตใจต้องพึ่งตัวเองให้ได้เข้าถึงสายตรงๆ เอาไว้ก่อนเถอะใจเนี่ยอย่าไปทุกข์อย่าไปโกรธอย่าไปโลภอย่าไปหลง อย่าไปวิตกกังวลเศร้าหมองคับแค้นใจเรื่องใด อายึดไว้ก่อนเรื่องนี้ต้องมี เป็นเศรษฐีในทางธรรม อย่าขาดแคลน เรื่องอื่นค่อยว่ากันไป ไม่กินข้าวสักสองวันสามวันก็ไม่ต้องทุกข์ก็ได้ กินน้ำลงไป ตื่มน้ำลงไป ก็ ไม่ต้องทุกข์เลยใจนะเอามันจะเจ็บก็ไม่เป็นทุกข์ละมันจะตายก็ไม่เป็นทุกข์มันแก่ก็ไม่เป็นทุกข์ ตรงนี้เป็นสมบัติของเราแท้ๆสายตรงมีสิทธิทำได้ อันอื่นไม่มีสิทธิ สิทธิคือกายใจของเราเนี่ยเอามาละความชั่วเอามาทำความดี เอามา ทำให้ พึ่งได้พึ่งความดีที่อยู่ในกายของเราพึ่งความดีอยู่ในใจของเรา อันที่พึ่งการเกษมเนี่ยตรงนี้ สายตรงเนี่ยเอาไว้ก่อน อย่าอ้อมแอมหาเรื่องที่จะมาทำลายตัวเอง ในความคิดในรูปรสกลิ่นเสียง มาทำลายตัวเรา มัน ไม่ชอบไม่ชอบทำ นี่เราก็เป็นเพื่อนกัน เวลาใดที่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นช่วยกันดูแลสั่งสอนญาติโยม ป้อนอะไรที่มันเหมาะสม เช่นอบรมเด็กนักเรียนเนี่ยเอาบทใดมาสวด เอามงคลสวดบ้าง เอาบทที่ เด็กๆมันรับได้ อะไรบ้าง เผื่อเด็กเผื่อเล็กบ้างจัดโปรแกรมจัดฉาก ลงไปช่วยกันพี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง โยมคนไหนมาบางคนเขามีอะไร จำเป็นต้องนั่งอยู่นานเรานานไม่ได้ให้โอกาสเขาอย่าพร่ำเพรื่อ การต้อนรับญาติโยมอย่าพร่ำเพรื่อ ให้พอเหมาะพอสม ถ้าให้เขาไม่พอเขาก็ ไม่อิ่มถ้าให้มากเกินไปก็ล้นเหลือ เรียกว่า น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง มันก็ใช่ไม่ได้ ให้มากก็รับไม่ไหวให้น้อยก็ไม่เพียงพอ เราต้องรู้เราต้องรู้จักกาลเทศะ เราก็ยังศึกษาอยู่นั่นเนี่ยไม่จบไม่สิ้นหรอก อาจะทำไงจึงพอดี อ่าเดี๋ยวนี้ก็มักจะสะดุไวๆมักจะพูดอะไรที่มันตรงๆเข้าไป อยากจะพูดว่าอ้าว มาเปลี่ยนความหลงเป็นความรู้ เปลี่ยนความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนความโกรธเป็นความไม่โกรธอยากพูดตรงนี้มากๆเลย แต่พูดเรื่องนี้ก็ไม่นานเลย เท่านี้เอง สายตรงพวกเรา แต่บางคนก็ไม่พอต้องถามเราบอกว่าอย่าเอาความคิดมาถาม เอาความคิดมาถามมันไม่จบไม่สิ้น ทั้งเอาการกระทำมันเกิดอะไรขึ้นมามาถาม เรียกว่าสอนกรรมฐาน ถ้าคิดมาถามเนี่ยไม่มีทาง จบได้ เหมือนหลวงพ่อเทียนไปถามอาจารย์มหาศรีจันทร์ ถามตั้งแต่จ้ำค่ำจนถึง สว่าง ถามเอาถามเอา เป็นคำพูดคำหนึ่งที่หลวงพ่อมหาศรีจันทร์ ตอบหลวงพ่อเทียนโอ้ย พี่เทียนเอ้ย เจ้าจะมาถามจังที่สิบมื้อสิบคืนก็บ่ฮู้ดอกเจ้าเจ้าต้องปฏิบัติเอา ที่เอาความคิดมาถามเนี่ยมันบ่ถูกดอกต้องปฏิบัติแล้วมันเห็นเนี่ยมาถาม จึงมาลงมือปฏิบัติ จึงมาเข้าใจเรื่องนี้กัน ถ้าคำถามเกิดจากความคิดมาถามเนี่ย มันไม่ได้ ให้มันเห็นก่อน เห็นรูปเห็นนาม บางทีเห็นแล้วไม่มีคำถามเลยสัจธรรม อะไรคำใดที่เป็นคำถามไม่ใช่สัจธรรม เห็นทุกข์เนี่ยไม่ต้องถามไหมเห็นความไม่ทุกข์เนี่ยถามไหม ทุกข์เนี่ยทำไมเมื่อว่าเกิดทุกข์เราเห็นแล้วความทุกข์เปลี่ยนเป็นตัวไม่ทุกข์เนี่ยตรงนี้ไม่มีคำถามเลย ความโกรธเกิดขึ้น ก็เห็นความไม่โกรธเปลี่ยนความโกรธเป็นความไม่โกรธไม่มีคำถามเป็นตัวปฏิบัติลงไป อันนี้ก็จะลาคนมนไปใจผม <laughs> ก็มีเกี่ยวข้องกันหลายอย่างคนเราเนี่ย เรียกว่า จาตถกริยา ประโยชน์ญาติ พุทธจกิริยาประโยชน์พระพุทธศาสนาโลตถกิริยาประโยชน์โลก ไม่ใช่เราตัวคนเดียวอยู่กับโลกเขา อยู่กับพระพุทธศาสนา มีญาติในทางธรรมเรียกว่าทำประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์โลกประโยชน์แก่พุทธศาสนา แล้วเรามีงานทุกคน